ครับในข้อที่ 11 นะครับนะ มันมีอยู่ 2 เทอมด้วยกัน แล้ว 2 เทอมเนี้ย ลบกันแล้วกลายเป็น0ครับ การที่จะลบกันแล้วได้0เนี่ยก็ต้องเกิดจากการที่ 2 เทอมนั้นต้องเท่ากันนะครับอย่างเช่น ถ้าจำนวนหนึ่งเป็น 10 อีกจำนวนหนึ่งเป็น 10 ถ้าลบกันมันก็จะได้0เห็นไหมครับมันต้องเท่ากันนะ ดังนั้นเนี่ย การที่2เทอมนี้ลบกันแล้วเป็น0แสดงว่า เทอมแรกนะครับ 5x ลบ2ส่วนด้วย6จะต้องมีค่าเท่ากับเทอมที่2 2x ลบ1ส่วนด้วย9นะลบกันแล้วได้0นะครับแสดงว่ามันต้องมีค่าเท่าๆกันนะครับ เอาล่ะ จากที่เคยเรียนมาสมัยประถมนะครับ เมื่อสมการเนี่ยนะครับมีเศษส่วนอยู่แค่ข้างละชุดแล้วไม่มีอย่างอื่นนะครับ เราไม่ต้องเสียเวลาหาคอรนอก็ได้ นะเราแก้โดยการคูณไขว้เลยนะครับคูณไขว้ให้คงตัวเศษ ให้คงตัวเศษของแต่ละข้างเอาไว้ แล้วย้ายตัวส่วนไปคูณให้อีกฝั่งหนึ่ง ย้าย6มาคูณให้กับ 2x ลบ1ย้าย9ขึ้นมาคูณให้ กับ 5x ลบ2นะครับ โอเค อันนี้ก็คูณแจกแจงเลยแล้วกันนะครับ9คูณกับ 5x 9 5 45คูณ x เข้าไปก็ 45x นะครับ9คูณเข้าไปเจอกับลบ2 9เป็นบวกลบ2เป็นลบต่างชนิดกันคูณกันได้ชนิดลบ จึงได้ลบ18ต่อไปนะครับ6คูณเข้าไป เจอกับ 2x นะ6คูณ2เป็น12คูณด้วย x ก็เป็น 12x แล้วก็6คูณแจกแจงเข้าไปเจอกับลบ1นะ6เป็นบวกลบ1เป็นลบต่างชนิดกันคูณกันได้ชนิดลบ เพราะฉะนั้นก็จะได้ลบ6นะครับ โอเค พวกตัวแปรนะครับก็ย้ายมาฝั่งซ้ายมือเนาะ 12x ย้ายมาก็เป็นลบ 12x นะครับ พวกตัวเลข ย้ายไปฝั่งขวามือนะครับลบ18ย้ายมาก็จะเป็นบวก18นะครับ นะ จำนวนเนี่ยมันเหมือนไพ่นะครับนะจำนวนบวกก็เหมือนกับเป็นไพ่สีดำ นะ จำนวนลบก็เหมือนเป็นไพ่สีแดงเวลาที่เราได้รับแจกไพ่มาแล้วเนี่ย เราก็เอาไพ่มาเรียงสลับกันใหม่ได้ ใช่ไหมครับ เอาไพ่มาเรียงสลับกันใหม่ได้เพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็อาจจะเอาพวกบวกขึ้นก่อนครับแล้วเอาพวกลบมาตามหลังนะครับเอาพวกบวกขึ้นก่อนแล้วเอาพวกลบมาตามหลังมันก็จะคิดง่ายกว่านะครับ ตรงนี้ก็จะได้12นะครับ แต่ถ้าคิด โดยใช้ หลัก ที่เด็กเรียนในบทระบบจำนวนเต็มเนี่ย อันนี้มันคือการบวกกันของจำนวนต่างชนิดลบ6บวกกับ18ลบ6เป็นชนิดลบ18เป็นชนิดบวกการบวกกันของจำนวนต่างชนิด มันจะเอาค่าสัมบูรณ์ ของ2จำนวน นะ18ค่าสัมบูรณ์ก็คือ18ลบ6ค่าสัมบูรณ์คือ6นะการบวกกันของจำนวนต่างชนิดมันจะเอาค่าสัมบูรณ์มาลบกัน เครื่องหมายจะตามตัวที่มีค่าสัมบูรณ์มากกว่า เจ้านี้ค่าสัมบูรณ์เป็น18เจ้านี้ค่าสัมบูรณ์เป็น6นี่ตัวนี้ค่าสัมบูรณ์มากกว่า นะ ซึ่งเจ้าเนี่ยเขาเป็นบวกอยู่ผลลัพธ์จึงออกมาเป็นบวก นะก็คือบวก12นะครับก็คือได้12นั่นเองนะครับ นะ โอเคขณะที่ทาง ฝั่งซ้ายมือนะครับ 45x ลบด้วย 12x นะครับก็เหลือ 33x นะเพราะฉะนั้น x เดียวก็เป็น12ส่วนด้วย33เอาแม่3ตัดนะครับ ได้4ได้11เพราะฉะนั้น x จึงเท่ากับ4ส่วน11นะครับ